การปลูกพืชใช้น้ำน้อยอย่างข้าวโพดนับเป็นอีกทางเลือกในการสร้างรายได้ให้เกษตรกรในฤดูแล้งที่อาจต้องว่างเว้นทำนาปรังและยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการขาดทุนก่อให้เกิดการใช้น้ำอย่างคุ้มค่าเนื่องจากข้าวโพดเป็นพืชใช้น้ำน้อยการดูแลรักษาไม่ยุ่งยากลงทุนต่ำแต่ให้ผลตอบแทนสูงเมื่อเปรียบเทียบรายได้ต่อไร่กับการทำนาปรังนางทิพวรรณชูทองเจ้าของแปลงการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จำนวน สิบสอง ไร่กล่าวว่าในปีนี้ค่อนข้างแล้งจัดทำให้มีน้ำทำเกษตรน้อยจึงปลูกข้าวโพดแทนทำนาปรังตามนโยบายรัฐที่ได้เข้ามาสร้างความรู้ความเข้าใจและส่งเสริมให้ปลูกพืชใช้น้ำน้อย โดยเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดที่เลือกปลูกเป็นพันธุ์ห้าเก้าเก้า มีฝักใหญ่ ผลผลิตสูง ทนแล้ง และทนต่อโรค และที่สำคัญยังใช้ระยะเวลาปลูกน้อย เพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ก็เก็บผลผลิตจำหน่ายได้แล้ว ขณะที่การส่งออกก็ได้ราคาดี สามารถขายได้ถึงกิโลกรัมละ เก้า บาท และในหนึ่งไร่จะสามารถเก็บผลผลิตประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัมเลยทีเดียว
มันเป็นพืชฤดูแล้งไม่ต้องใช้น้ำมาก ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้น้ำเลย ใช้น้ำฝนน้ำ คลองน้ำชลประทานอะไรยังไม่ได้ใช้เลย
ขณะที่นายโอฬารพิทักษ์ อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเปิดเผยว่าจากสถานการณ์น้ำและปริมาณน้ำในเขื่อนคาดการณ์ได้ว่าน้ำจากระบบชลประทานจะไม่สามารถสนับสนุนการทำนาของเกษตรกรในฤดูแล้งที่จะถึงนี้ได้จึงได้กำหนดมาตรการ แปด มาตรการในการแก้ไขปัญหาวิกฤตภัยแล้งซึ่งมาตรการสำคัญคือการส่งเสริมความรู้และการสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกรซึ่งหากเกษตรกรหันมาปลูกพืชใช้น้ำน้อยแทนการปลูกข้าวนาปรังก็จะทำให้เกษตรกรมีรายได้ลดความเสี่ยงต่อการขาดทุนรวมถึงจะส่งผลดีต่อภาพรวมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำในลุ่มเจ้าพระยาซึ่งในปัจจุบันมีพื้นที่เพาะปลูกข้าวมากถึง สิบจุดห้า ล้านไร่
เหมือนแปลงที่เราเห็นข้างหลังแปลงข้าวโพดเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยว่าแปลงตรงนี้ไม่เหมาะที่จะทำนานะฮะเป็นในร่วนเป็นทรายแล้วก็ ทำนาไม่ได้ไม่ได้ผลดี ก็มาเปลี่ยนไปปลูกข้าวโพดนะฮะแล้วพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเหล่านี้ก็ได้รายได้ที่สูงขึ้นกว่าเดิมถ้าชุมชนนี้ปรับเปลี่ยนได้ภาพรวมของประเทศเนี่ยนะที่มีการทำนาปรังอยู่เนี่ยนะร่วมประมาณเกือบสิบล้านไร่เนี่ยก็เชื่อว่าจะลดลงถ้าลดลงก็ปริมาณการใช้น้ำก็จะลดลงผลกระทบก็จะน้อยลง
ส่วนมาตรการที่สำคัญอีกมาตรการหนึ่งก็คือการเสนอโครงการตามความต้องการของชุมชนซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้จัดเวทีชุมชนขึ้นที่ตำบลบางขุดอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทเพื่อให้เกษตรกรในแต่ละตำบลได้เสนอแผนชุมชนในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ของตนเองและจะนำไปพิจารณาเพื่อจัดกลุ่มกิจกรรมที่จะช่วยเหลือเกษตรกรในขั้นต่อไป ซึ่งพี่น้องเกษตรกรทุกคนจะมีโอกาสเลือกขอรับความช่วยเหลือจากภาครัฐได้รายละหนึ่งกิจกรรม และนี่ก็เป็นอีกมาตรการหลักที่กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีส่วนร่วมในการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเกษตรกรรวมถึงสนับสนุนปัจจัยการผลิตตามข้อเสนอโครงการแผนของชุมชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่จะได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งที่จะเกิดขึ้น